สวัสดีครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายคนได้ติดตามข่าวสารดราม่าของเสียงพากย์ฉบับภาษาไทยของตัวละคร Superman หนังฟอร์มยักษ์ซึ่งหลายคนเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็ตั้งตารอคอยให้เข้าฉายสักที วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวเรื่องนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังในมุมมองจิตวิทยาว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วสมมุติปัญหาหนักขนาดนี้มันเกิดขึ้นกับเราเองล่ะ เราจะสามารถแก้ปัญหาอย่างนี้ได้อย่างไรบ้าง มันมีเรื่องราวอะไรที่เราสามารถเรียนรู้จากดราม่าในครั้งนี้ได้บ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมบอกเสมอว่าเวลาที่เกิดเรื่องอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ย สิ่งที่ควรจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขเนี่ยคือระบบทั้งระบบ เราจะไม่มุ่งเป้าไปที่ตัวบุคคลนะครับ การมุ่งเป้าไปที่ตัวบุคคลนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เป็นสิ่งที่ผิดเลยแหละ ถ้าใครที่ทำงานบริหารองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยจะทราบข้อนี้เป็นอย่างดีนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็เกิดจากการที่มีเสียงพากย์ภาษาไทยออกมานะครับ คนไทยเราเนี่ยหลายครั้งนะครับก็อยากจะฟังภาษาไทยเพราะมันฟังง่ายกว่า ถ้าจะอ่านซับไตเติลข้างล่างเนี่ยมันอาจจะเสียอรรถรสในการดูหนังไปก็ได้นะครับสำหรับท่านซึ่งไม่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษนะครับ ทีนี้พอไม่เชี่ยวชาญปุ๊บนะครับก็อยากจะได้ฟังเสียงของคนไทย แล้ว Superman เนี่ยเคยฉายมาแล้วหลายตอนนะครับ ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็จะมีเสียงพากย์ซึ่งดูแล้วเหมาะสมกับตัวละครนะครับ ดูเข้มแข็งดุดันทรงพลังนะครับ มันเลยติดเป็นภาพจำอยู่ในหัวว่า Superman จะต้องมีเสียงที่เหมาะกับตัวเขา ทีนี้แล้วก็พอมีเสียงพากย์ใหม่ขึ้นมา แล้วบังเอิญเสียงพากย์ใหม่นั้นมันไม่ไปตรงกับความคาดหวังที่ทุกคนมี ก็จะเกิดความผิดหวังขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเจอตัวละครตัวหนึ่งซึ่งมีกล้ามแข็งแรงดุดัน มีความเป็นชายชาตรีสูงนะครับ มีความเป็นผู้นำสูงนะครับ เราก็คาดหวังว่าเสียงที่ออกมาจะต้องบ่งบอกถึงตัวตนนั้นได้ หรือที่เราเรียกว่ามี voice branding นะครับ ตัวละครแบบนี้เสียงจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เสียงมันไม่ไปตามกับภาพที่เราคิดในหัว มันก็จะมีปัญหาตรงเกิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า auditory dissonance นะครับ auditory เนี่ยก็คือเป็นการรับฟังนะครับ การรับฟังเนี่ยคือ auditory perception คือการรับรู้รับฟัง เราได้ยินมาเรารู้สึกยังไง auditory คือการรับฟัง perception คือการคิดว่าไอ้การสิ่งที่ฟังเนี่ยเสียงที่ฟังมันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วต่อมาพอเรารับรู้เราตีความเข้าไป ถ้าเกิดว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันตรงกับตัวละครหรือตรงกับความคาดหวังของเรา มันก็จะเกิดภาวะที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ตัวละครก็ดูแข็งแรง เสียงก็ดูแข็งแรง มันก็จะเกิด auditory resonance ทั้งสองอย่างเนี่ยมันสั่นพ้องด้วยความถี่เดียวกัน แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย มันไปด้วยกันได้ดี ยิ่งส่งให้ตัวละครนั้นน่ะเด่นมากขึ้นอีก แต่ถ้าเกิดมันตรงกันข้ามล่ะ ตัวละครดูแข็งแรง แต่เสียงพากย์ดูตรงกันข้าม มันก็จะเกิด auditory dissonance คือแทนที่ตัวละครตัวเนี้ยจะเด่นกลับกลายเป็นตัวละครไม่เด่น จาก Superman อาจจะกลายไปเป็นคนธรรมดาแทนนะครับ ซึ่งมันขัดกับภาพจำของเราเป็นอย่างมาก ตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดสมมติแต่ก่อนนะ ไม่มี Superman เลย ไม่เคยมีการฉายมาก่อน แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ฉาย Superman แล้วเสียงพากย์ไทยครั้งนี้เป็นการพากย์ไทยครั้งแรกนะครับ โดยเสียงของคุณเอม ถ้าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการพากย์ภาษาไทยนะ อาจจะไม่มีดราม่ามากขนาดนี้ เพราะมันไม่มีการเปรียบเทียบ เพราะคนเรายังไม่ได้ถูกโปรแกรมไว้ในหัวว่าเสียงของ Superman ควรจะเป็นอย่างไรนะครับ ดังนั้นเรื่องราวเรื่องนี้นะมันไม่ได้เกิดเหตุจากครั้งนี้ครั้งเดียวนะ มันเกิดจากความที่เรามีภาพจำเรื่อง Superman มาตั้งนาน เรามีเสียงพากย์ไทยมาตั้งนาน แล้วตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงของเสียงพากย์ไทย แต่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้ก็เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันมีการออกมาบอกว่าเสียงพากย์ไทยจะเป็นนักพากย์อาชีพอีกท่านหนึ่ง แล้วสักพักมีการเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้หลายคนรู้สึกแปลกใจนะครับ เพราะว่านักพากย์ท่านนี้ที่พากย์ภาคก่อนๆของ Superman เนี่ยก็ก็ดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหา แล้วตอนจะทำเรื่องนี้ออกมาเนี่ยก็มีการออกมาบอกว่าเออเขาอาจจะได้พากย์แล้วอยู่ๆมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่มีการอธิบายตรงกลางว่าเออทำไมเราถึงเปลี่ยนแปลง อันนี้แหละครับที่น่าจะทำให้เป็นประเด็นใหญ่นะครับ และที่สำคัญครับหนังเรื่อง Superman เป็นหนังเรื่องที่หลายคนมีภาพจำตั้งแต่วัยเด็ก อย่างผมเนี่ยหนังเรื่องแรกๆที่ไปดูในโรงก็คือเรื่อง Superman นะครับ แล้วพอมันเป็นเช่นนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ดูภาคภาษาไทยก็ตามผมดูภาคภาษาอังกฤษนะครับแต่ผมก็จะมีภาพจำอย่างหนึ่งของ Superman ว่าเฮ้ยจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ บางคนมันเป็นความหวังในวัยเด็กเขาที่จะได้ดู Superman ที่เขาคิดถึงอะนะครับ และตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาเป็นภาพจำตั้งแต่เด็กอะเป็นความฝันตั้งแต่เด็กมันดันไม่เหมือนกับภาพจำในสมัยนั้นนะครับ ก็คือคุณกำลังทำให้ภาพจำของคนคนหนึ่งอะมันผิดเพี้ยนไปนะครับ หรือคนไหนที่ดูมาตลอดก็จะมีความคุ้นเคยแล้วคุณไปเล่นกับความคุ้นเคยอย่างนั้นน่ะเกิด auditory dissonance ความคาดหวังมันตรงกันข้าม cognitive dissonance ตรงกันข้ามเลยกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้ ถามว่าแล้วเรื่องนี้เนี่ย มันเรารู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไงนะครับทำไมเราถึงรู้สึกผิดหวังทำไมเราถึงรู้สึกโกรธไม่พอใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสียงพากย์ แล้วแล้วต่อไปทำยังไงดีเออแล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงดี นะครับ ก็ต้องเริ่มจากอย่างนี้ก่อนว่าคนเราเนี่ยเวลาเราไปคอมเมนต์ลบๆแบบนี้ในหัวเราคิดอะไรอยู่ นะครับ ขอเริ่มที่ นักแสดงก่อนนักแสดงที่เป็นคนพากย์นะครับคุณเอมเนี่ยนะฮะ เราต้องบอกว่า นี่เป็นเรื่องพากย์ครั้งแรกของเขาเป็นครั้งแรกฟอร์มแรก ถ้าจะรับการพากย์ เรื่อง Superman ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเนี่ย มันเป็นโอกาสชั้นยอดเลย นะครับของคนที่พากย์ถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าขั้นตอนการคัดเลือกนักพากย์เนี่ย มันได้มาตรฐานอย่างที่ทาง Warner Brothers ของ Thailand ออกมาบอก จริงๆนะครับ เขาก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยเสียงของเขาเนี่ย มันดีมันได้มาตรฐานมันน่าจะทำได้นะ แล้วนี่แหละเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้แสดงความสามารถนะครับ เขาก็เลยทำอย่างเต็มที่ ซึ่งตรงเนี้ย ผมไม่รู้สึกว่าคุณเอมทำผิดอะไรเลยนะ ถ้าเราไม่เคยพากย์อะไรมาก่อนแล้วอยู่ๆได้พากย์ฟอร์มใหญ่ๆคือเหมือนกับคุณสามารถแสดงความสามารถสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ทีม Warner Brothers ยอมรับให้พากย์หนังที่มันสำคัญขนาดนี้ได้อะ คุณก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย ฉันก็มีความสามารถเพียงพอนะดังนั้นฉันจะยิ่งทำให้เต็มที่ใหญ่เพื่อให้ครั้งนี้เป็นจุดเกิดที่แบบสุดยอดไปเลยนะครับ แล้วก็ลงมือทำตามนั้น นะครับโดยคุณเอมก็ได้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าเสียงของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้จงใจหรือไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย คือเขาไม่ได้จงใจในการทำให้ทุกอย่างมันไม่ดีเขาก็ทำเต็มที่เขาก็เป็นคนที่รักตัวละคร Superman มากจริงๆนะครับแล้วเขาก็ ไม่ได้มีการทำการพูดหรือการใช้อารมณ์ที่แตกต่างไปจาก ไกด์ ที่เขาให้มาของหนังนะเขาไม่ได้ทำด้วยตัวเองอ่ะคือพูดง่ายๆเขาไม่ได้คิดวิธีของเขาเองเขาทำตามสิ่งที่ผู้กำกับเสียงเนี่ยบอกเขาตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ถือว่าผิดอะไรนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะต้องมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งก็คือ ในเมื่อเราเป็นมือใหม่ นะครับโดยเฉพาะถ้ามาพากย์หนังที่มันฟอร์มใหญ่ครั้งแรก เปรียบเสมือนว่าถ้าคุณเน่ยเป็นมือใหม่แล้วอยู่ๆคุณได้รับเลือกจากบริษัทที่ใหญ่มากๆคุณชื่นชอบบริษัทนี้มากๆแต่มันเป็นครั้งแรกของคุณแล้วคุณไม่เคยทำมาก่อนประสบการณ์ไม่มี สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะครับ เช็คตัวเองบ่อยๆ ต้องเช็คตัวเอง เช็คแล้วเช็คอีก เช็คแล้วเช็คอีก เพราะนี่คือ หนังฟอร์มยักษ์ที่ทุกคนน่ะคาดหวังเต็มที่ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามือใหม่ ได้รับการเลือกเข้าไป สิ่งที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสามารถของคุณถึง แต่มันถึงจริงหรือเปล่า คุณต้องเช็ค เช็คยังไง เช็คโดยการพากย์ให้คนทั่วๆไปฟัง อาจจะมีการพูดให้ฟัง นะครับ อาจจะเปรียบเทียบเสียงของตัวเองกับนักพากย์มืออาชีพ อาจจะเปรียบเทียบเสียงของตัวเองกับคนที่พากย์ Superman ภาคก่อนๆว่าเสียงของเราเป็นแบบไหน ฟังแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ เราต้องไม่เข้าข้างตัวเองว่า เฮ้ย ก็ก็เขาเลือกเราแปลว่าเสียงเราดีแล้ว งั้นไอ้อย่างนี้ก็คือดีแล้ว อันนี้ไม่ได้ ต้องมีการเปรียบเทียบชัดๆนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าคุณเอมเนี่ยน่าจะได้มีการเปรียบเทียบบ้างแล้วแหละนะครับ ส่วนผลออกมาเป็นยังไงนั้น อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ใน ขั้นตอนในการฟังการเลือกนะครับ แล้วก็ทีมงาน ทีมงานของ Warner Brothers ที่เป็นคนกำกับเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องให้ feedback ที่ตรงไปตรงมาว่าเอ้ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นมือใหม่ ไม่เคยทำอะไรในเรื่องนั้นมาก่อน ได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แล้วมีความคาดหวังสูงมากๆ เป็นสิ่งที่ดี แต่ท่านจะต้องมีการเช็คตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าสิ่งที่ทำนั้น มันดีขนาดนั้นหรือยัง เพียงพอหรือยัง นะครับ พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ถ้าไม่ดีทำใหม่ แล้วถ้าทำไปนานๆมันไม่ได้จริงๆ อันเนี้ยต้องมีการยอมรับว่า เฮ้ย เราพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่ไปไกลถึงขั้นที่จะสามารถทำชื่อเสียงให้สมกับบทบาทที่ได้ได้ อันเนี้ยเราต้องถอยละ นะครับ นี่ตรงกับคนทั่วไปด้วยนะครับ สมมุติผม ได้โอกาสครั้งยิ่งใหญ่ จากหน่วยงานโรงพยาบาลอะไรต่างๆ ให้ไปเป็น ผู้นำศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะ นะครับ เป็นหัวหน้าศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่เคยเป็นผู้นำมาก่อน ผมรู้สึกว่านี่คือโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ของผม คว้าไว้ดีกว่า เข้าไปทำ นะครับ แต่ถ้าเข้าไปทำเนี่ย ผมก็จะต้องมีการเช็คกับตัวเองตลอดเวลา เฮ้ย อันนี้ทำดีหรือยัง เทียบกับผู้บริหารอื่นๆ โอเคไหม ถามคนรอบข้าง ถามรุ่นน้อง ถามลูกน้องต่างๆ ว่าเฮ้ย เราทำโอเคหรือยัง ถ้าโอเคแล้ว ดี ถ้าไม่โอเค ให้ทุกคนบอกได้โดยตรง เราจะแก้ แล้วถ้าทำไปสุดๆจริงๆแล้ว เฮ้ย มันเละว่ะ มันเราไม่เหมาะกับเป็นหัวหน้าละ ถอยดีกว่า เรากลับไปเป็นหมอปกติของเราดีแล้วนะครับ ผมก็จะต้องทำแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกเสียดายโอกาสที่เราได้มาก็ตามนะครับ แล้วเรื่องแบบนี้ต้องบอกว่าเวลาเกิดดราม่าขึ้นมาเนี่ยต้องรีบออกมาพูด อย่าให้คนคิดเอง เพราะถ้าเมื่อไหร่คนคิดเอง มันคิดไปในทางไม่ดี ตั้งแต่แรกมันก็จะเขียนของไม่ดีให้เราเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราออกมาพูดพูดยังไง นะครับ พวกนี้ก็ต้องพูดในนอมในแนวที่ว่าเราน้อมรับ เสียงต่างๆของการวิพากษ์วิจารณ์ แล้วเราก็จะเก็บไปพัฒนาตัวเอง เรายอมรับว่าเสียงของเรามันอาจจะไม่เหมาะสมกับตัวละครนะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากกว่านี้ นะครับ ของเราคืออธิบายแค่นี้พอ การที่อธิบายอะไรมากกว่านี้ เช่น เอ่อ เราผ่านขั้นตอนการคัดเลือกมาตรฐานนะนะ มันจะเหมือนเป็นการแก้ตัว นะครับ อ่า ถ้ายิ่งเราบอกว่าขั้นตอนการคัดเลือกมันมาตรฐาน เอ่อ เรา ทำตามไกด์ไลน์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยบางคนนะ ผมย้ำว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็นการแก้ตัว ซึ่ง มันจะทำให้เรื่องอะลำบากมากกว่าเดิม ยิ่งคุณชี้แจงแล้วมีหลายประเด็นนะ คนก็จะยิ่งโจมตีประเด็นพวกนั้นนะครับ แล้วไม่เพียงแค่นั้นครับ มันเหมือนเป็นการโยนความผิดไปให้คนที่เขาให้มาตรฐานกับคุณมาด้วย อันเนี้ยมันก็เลยทำให้บางทีมองหน้ากันลำบากละนะครับ ถ้าพูดก็สั้นๆง่ายๆนะฮะ คืออะไรที่มันไม่ได้ตามนั้นก็ยอมรับไปตรงๆ แล้วก็น้อมรับเสียงทุกคนมาพัฒนาตัวเอง อันเนี้ยจบเลย เรามี growth mindset เรายอมรับทุกอย่าง แล้วที่เหลือคือจะต้องทำใจรับกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เป็นปกติที่จะต้องเจอของแบบนี้แล้วผมขอเป็นกำลังใจให้คุณเอมนะครับ เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะฮะ เรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่ทดสอบจิตใจของทุกคน เวลาที่เจอเสียงกลด่านะครับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้ ถ้าผ่านไปให้ได้ อันนี้จะโตขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะระมัดระวังแล้วว่าอะไรที่เราทำเราทำได้ดีจริงหรือยังครับ อ่ะ นี่คือในมุมมองของ คนที่พากย์ ถ้าเป็นมุมมองของผู้รับผิดชอบล่ะ เออ Warner Brothers Thailand มันควรจะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นกรณี Warner Brothers Thailand เนี่ย สิ่งที่เขาจะถามกันนะครับ คนทุกคนก็จะถาม ทำไมถึงเลือกคุณเอม กลไกขั้นตอนในการเลือกนักพากย์คนหนึ่ง มันเป็นยังไงกันแน่ นะครับ เพราะว่าผมเห็นทาง Warner Brothers Thailand ออกมาบอกว่ามีการคัดเลือกแบบมาตรฐานนะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับจาก Warner Brothers Headquarters เรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ขั้นตอนคืออะไรอ่ะ นะครับ อันเนี้ยต้องเอามาบอกให้ชัดเจน เช่น ปกตินะครับ เวลาที่คัดเลือกเสียงพากย์ไม่ว่าจะเป็นของประเทศไหนนะฮะ โดยเฉพาะหนังฟอร์มยักษ์ที่มันพลาดไม่ได้เลยอ่ะ แบบ Superman เนี่ย สิ่งที่เขาจะทำนะ ข้อแรกคนที่เขา ดูประวัตินักพากย์เขาก็จะดูเลยว่าคนไหนมี character มีเสียงมีอะไรเนี่ย เหมือนกับตัวละครนั้น หรือเข้ากับตัวละครนั้นได้มากที่สุดนะครับ อ่านประวัติคร่าวๆก่อน หลังจากนั้น ก็จะให้นักพากย์ที่เลือกมาเนี่ยมาพากย์ นะครับ ในอารมณ์ต่างๆ เช่น อารมณ์บู๊ อารมณ์โกรธนะครับ อารมณ์เศร้า แล้วก็เสียงพากย์ปกติ เสียงพูดปกติ นะครับ เอาสามเสียงเนี่ยมารวมๆกัน แล้วก็เอาไปให้ ผู้ตรวจสอบแต่ละคนฟังโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพากย์ด้วย เป็นการพากย์เป็นการฟังแบบ blind หมายความว่าฟังแต่เสียงแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยเสียงใคร นะครับไม่รู้ว่านี่คือเสียงนักพากย์มืออาชีพ หรือนี่คือเสียงนักพากย์ที่เป็นเจ้าประจำหรือนี่นักพากย์ใหม่ คือต้องไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ฟังไม่ใช่ฟังคนเดียวนะครับ ต้องฟังกันหลายๆคน แล้วก็ให้ความเห็นว่าเสียงไหนเหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแล้วยังไงนะฮะหลังจากนั้นก็ต้องมีการโอเค ถ้าเราจะเลือกคนนี้ แล้วต่อไปเราก็ต้องให้ Warner Brother Headquarter รับรอง ซึ่งในกรณีเขาบอกรับรอง มันอาจจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเกิด Warner Brother Headquarter เขาได้ฟังเพียงแค่ หนึ่งถึงสาม นาทีสั้นๆนะครับ ในช่วงเวลาสั้นๆ เสียงมีแค่ช่วงนั้น เขาอาจจะโอเค เออดีทำไปเลย แต่เขาไม่ได้ดูบริบทใหญ่กว่านั้นครับ บางทีอาจจะต้องฟังแบบ สิบ นาทีเต็มๆอ่ะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ จะได้เข้าใจว่าโอเค เสียงคนนี้เนี่ยในช่วงที่ตัดมา สองสาม นาทีเออมันใช้ได้ว่ะ แต่ที่เหลือเนี่ยคือ มันต้องแก้นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าทาง Warner Brother Headquarter ได้ฟังยาวๆอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าได้ฟังแค่สั้นๆ แล้วเชื่อใจ ทาง Warner Brother ของประเทศไทย อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ ก็คงจะต้องรอทางบริษัท ออกมาชี้แจงถ้าเขาจะชี้แจงนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนมาตรฐานเลยที่ต้องทำ แล้วไม่เพียงแค่นั้นครับ หนังฟอร์มยักษ์ขนาดนี้ จะต้องมีโค้ช โดยเฉพาะถ้านักพากย์ที่เป็นนักพากย์ใหม่ จะต้องมีโค้ชพากย์ ว่าเฮ้ยเสียงคุณเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ตรงนี้ต้องใส่อารมณ์ยังไง แล้วตรงนี้คำพูดมันไม่ชัดนะ ตรงนี้ต้องลองเน้นตรงนั้นเน้นตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมที่สุด จะต้องมีโค้ช แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ ต้องฝึกก่อน ฝึกก่อนเป็นเดือนๆเลยแหละนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมหวังว่าเขาจะมีการฝึกนะ แล้วฝึกเสร็จปุ๊บต้องมีการประเมิน นะครับว่าผ่านหรือยัง ถ้าผ่านเออเสียงนี้ใช้ได้ ถึงให้ค่อยมาพากย์จริงนะครับ ถ้าไม่มีโค้ชพากย์ ไม่มีการฝึก ไม่มีการเตรียมตัว อันนี้อาจจะมีปัญหานะครับ เสียงบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการฝึกอย่างเหมือนคนที่เขาฝึกร้องเพลงอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าเกิดเสียงคนไหนมันอ่อนแอก็อ่าให้ไปออกกำลังกาย ให้ไปวิ่ง ให้วอร์มเสียง ให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ให้ฝึกการใช้ช่องเสียงต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมนะครับ ก็เหมือนกับการร้องเพลงก็ต้องมีโค้ชต้องมีการฝึกนั่นแหละถูกไหมครับ คงไม่มีใครอยู่ๆคัดเลือกศิลปินแล้วโอเคคุณเก่งแล้วออกไปร้องเองเลยอ่าอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เป็นความผิดของผู้ที่คัดเลือกนั่นแหละนะครับและนี่คือขั้นตอนการคัดเลือกและการฝึกนะฮะ ทีนี้แหละ แล้วจะออกมาชี้แจงเมื่อไหร่ยังไงและการกระทำมันเป็นแบบไหน ต้องบอกนะครับว่าเวลาที่มีดราม่าอะไรพวกนี้เนี่ยในช่องทางโซเชียลมีเดีย มันจะพีคในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรก ความเห็นมันจะถล่มทลายในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรก ดังนั้นเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่เป็นคนรับผิดชอบต้องออกมาชี้แจงตั้งแต่ตอนนั้น ถ้าออกมาช้าดราม่ามันพีคไปแล้วเนี่ยนะครับ คนจะเชื่อตามนั้นเปียบเลย ไม่ว่าคุณจะออกมาพูดอะไรก็จะคิดว่าเอ้ยนี่มันมาแก้ตัวอีกแล้ว นะครับ แบบนั้นเลย นั้นต้องแก้ตั้งแต่ต้น นะฮะ หรือมิเช่นนั้นก็ต้องแก้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีเสียงพวกนี้ออกมาแล้วตั้งแต่แรก ในทางการแพทย์ก็เหมือนกันครับ เวลาที่ผมให้ยาคนไข้ไปตัวหนึ่งเนี่ย ผมจะบอกก่อนเลยว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างที่คุณจะต้องระมัดระวัง บอกตั้งแต่ก่อนเขาจะใช้ยาตัวนั้น ไม่ใช่ไม่พูดอะไรแล้วเขาไปใช้แล้วพอมันเกิดผลข้างเคียงขึ้นมา แล้วตอนนั้นเขามาหาผมเนี่ยผมพูดอะไรเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อแล้ว อ้าวเฮ้ย ทำไมเป็น ทำไมไม่บอกว่ามันจะมีปัญหาอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ ความเชื่อใจมันหายไปแล้วครับ ดังนั้นจริงๆถ้าในอุดมคติจริงๆเนี่ยควรจะต้องมีการบอกกล่าวก่อนตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยเราจะ มีการเปลี่ยนนะครับ ตัวผู้พากย์จากคนนี้เป็นคนนี้เพราะอะไรนะ แต่ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นมันเกิดเรื่องไปแล้วเนี่ยแล้วตอนระหว่างนั้นระหว่างทางเราก็เออในทีมงานเราก็ดูโอเคดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้มันปล่อยออกมาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องมารีบแจ้งใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกอย่าให้เสียงอย่างอื่นมัน มันลอยไปไกลอะนะครับ แล้วการที่อยู่ๆเนี่ย จะทำอะไรเช่นการเอาคลิปที่พากย์ ออกทันทีโดยไม่ชี้แจงอะไรเลยนะ อันเนี้ย ในหัวคนฟังนะครับยิ่งเป็นการตอกย้ำใหญ่เลยว่า ตัวคุณเองอ่ะ ก็ไม่เห็นด้วยกับเสียงพากย์แบบนี้ คุณเลยเอาออก เขาจะไม่ได้เห็นหรอกนะครับว่าเอ้ยมันดราม่าเยอะรถทัวร์มาลงเยอะเลยเอาออก มันไม่ใช่แบบนั้นนะ คนที่เขามองเนี่ยจะมองอีกแบบหนึ่งเลยว่าคุณกำลัง รู้สึกว่าเฮ้ยตัวคุณเองมีปัญหาแล้วก็แก้ไข ในทางที่ไม่ถูกต้องด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ออกมายอมรับไม่ได้ออกมาพูดอะไรในเชิงว่าเฮ้ยทำไมคลิปมันหายไป นะครับตรงนี้แหละคือตัวปัญหาแล้วออกมาชี้แจงเนี่ยอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่ามาตรฐานของคุณในการคัดเลือกเนี่ยคือยังไงนะ มีโค้ชสอนหรือเปล่า นะครับมีการฝึกก่อนนานแค่ไหน ขั้นตอนเป็นอย่างไรใครเป็นตัวเลือกบ้างเออใครเป็นตัวเลือกเนี่ยอาจจะเปิดเผยไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อคนอื่นๆนะครับ ตรงนี้จะต้องออกมาให้ชัดเจนนะครับเพราะผมเองก็ยังไม่ทราบว่าขั้นตอนเป็นยังไงผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้คุณอาจจะมีขั้นตอนพวกนี้ทั้งหมดก็ได้หรือแนวทางที่คุณออกมาพูดเนี่ย ว่าทำไม เราถึงเลือกคุณเอมมาเป็น คนพากย์ Superman คุณจะพูดยังไง นะครับถ้าเป็นผมนะ ในหัวเราก็คิดอยู่แล้วว่ามันคงต้องมีคนมองเราว่าเอ้ย เราจะเอาดาราคนหนึ่งที่หน้าตาดี มาเป็นตัวชูโรงพากย์ Superman พากย์ไทยให้คนเนี่ยไปดูพากย์ไทยเพิ่มมากขึ้นให้คนยังคงรู้สึกว่าพากย์ไทยมันน่าดู มากกว่าพากย์เสียงปกติพากย์ภาษาอังกฤษ เพื่อให้คนไปดู เราก็เลยใช้คนที่มีชื่อเสียง ในการมาทำแบบนี้ นะครับ คนเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ นะครับหรือคนบางคนอาจจะคิดเอ้ยมีเส้นมีอะไรหรือเปล่าก็ได้ ถ้าปล่อยให้คนคิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ออกมาชี้แจงให้ชัดเจนนะครับคนก็จะคิดไปแบบนั้นนั่นแหละครับโดยเฉพาะถ้ามันเลยสี่สิบแปดชั่วโมงไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป นะครับ งั้นถ้าปัญหาของคุณคืออย่างนี้แล้วเวลาคุณออกพูดคุณจะพูดอะไรนะครับ คุณควรจะพูดว่า ครั้งนี้เนี่ย เราเข้าใจแล้วก็น้อมรับใน เสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ข้อเสนอแนะของทุกคน แต่ว่าครั้งนี้เราอยากจะให้เป็นการเปิดโอกาส ใหม่นะครับอยากจะให้เกิดแนวทางครั้งใหม่ในการพากย์นะครับเพื่อให้แตกต่างไปจากแนวเดิมโดยเราต้องการที่จะสำรวจดูซิว่าแนวทางใหม่นี้มันจะดีไม่ดีและบังเอิญมันออกมาไม่ดี นะครับเพราะจริงๆก็ต้องยอมรับว่าถ้าบังเอิญมันออกมาดีล่ะ มันก็ปังใช่ไหมครับแต่ถ้ามันออกมาแล้วมันมีปัญหาแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าเออตัวเอง มีความตั้งใจดีนะ เราเลือกเพราะเหตุผลแบบนี้เพราะอยากจะให้แนวทางใหม่ๆกับหนังไทยเพราะอยากจะให้โอกาสแก่นักพากย์รุ่นใหม่ ถึงเป็นแบบนี้ขึ้นมา ถ้าถ้าพูดอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะยังคงมีเสียงดราม่าบ้างว่าเฮ้ยคุณเลือกอย่างนี้มาได้ยังไงคุณไม่ถามประชาชนใครก่อนเลยอ่าก็ นะครับ มันก็มันก็มีบ้างแหละแต่ว่าก็ยังดีกว่า อ้อมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมลืมพูดไปนะครับในขั้นตอนการเลือกหรือ blind audition คือการที่ให้นักพากย์แต่ละคนเนี่ย พากย์เสียงทั้งในเรื่องของฉากบู๊ความโกรธนะฮะเศร้าแล้วก็เสียงพูดปกติเนี่ยไม่ใช่แค่ถามคนที่เป็น ผู้กำกับอยู่ข้างในนั้นนะครับแล้วก็บริษัทนะแต่จะต้องมีการสุ่มตัวอย่างคนทั่วไปธรรมดามาฟังด้วย โดยเฉพาะหนังฟอร์มยักษ์ขนาดนี้จะต้องมีการสุ่มด้วยเพราะว่าบางทีหูของเราเนี่ย มันอาจจะแบบ เออเราก็อยู่ในวงการนี้มานานเสียงนี้ก็โอเคมั้งแต่คนทั่วไปเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นครับดังนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้จำเป็นจะต้องมีการสุ่มตัวอย่างคนทั่วไปมาฟังด้วย ถึงจะมีประโยชน์นะครับ ก็เหมือนกับการทำโพยอย่างเงี้ยเวลาที่ทำโพยให้คนมาลงความคิดเห็นเราอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงเราก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ อ่าแล้วทีนี้สมมุติว่าทางบริษัทออกมาชี้แจงแล้วว่าเออขั้นตอนมาตรฐานของเราคือแบบนี้นะครับแนวทางการเลือกคนมาพากย์เนี่ยเราเลือกคนนี้เพราะอะไรเราอยากจะได้แนวทางใหม่นะครับอ่าพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับดราม่าพวกนี้ถามว่ามันอยู่นานแค่ไหน ส่วนใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ยกเว้น ถ้าใครมาใส่ไฟเข้าไปตรงนั้นอีก เช่น ถ้าเกิดว่าคนที่เกี่ยวข้องออกมาแก้ตัวใหญ่เลย เฮ้ย เราทำตามมาตรฐาน เราทำตามจริยธรรม เราทำตามความสามารถนะ ไอ้นี้คือแก้ตัวชัดๆ ไม่ว่าคุณจะพูดเพราะว่าคุณจริงใจที่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่คนฟังอ่ะเขาฟังแล้วคิดว่ามันคือการแก้ตัวแน่ๆ ไอ้อย่างเงี้ยคือดราม่าไม่จบนะครับ หรือใครที่ออกมาแล้วก็ด่าๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเฮ้ยคนคุณเห็นต่างหรือจะฟ้องมันให้หมดเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะยิ่งดราม่ามากกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วถ้าดราม่าใหญ่ขนาดนี้สิ่งที่ควรจะต้องมีนะครับ คือ Warner Brother Headquarter จะต้องออกมาแถลงการด้วยตัวเอง เพราะไม่ฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ คนจะคิดว่าประเทศไทยอ่ะไม่สำคัญ ขนาด Headquarter เขายังไม่สนใจเลยเรื่องพวกนี้ดราม่า เขาก็คงจะโกยรายได้จากประเทศอื่นๆไปเยอะแยะแล้ว เขาไม่มาสนใจหรอกประเทศเล็กๆ ซึ่งมันไม่ได้ มันจะทำให้ความน่าเชื่อถือของบริษัทลดลงเป็นอย่างมาก คุณต้องออกมาพูดอะเรื่องนี้มันใหญ่พอขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ อันนี้คือทั้งหมดเลยเราพูดถึงมาตรฐานวิธีการเลือกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า แล้ว Warner Brothers Headquarter เนี่ยเขาได้ฟังคลิปยาวขนาดไหน บางทีอาจการมาพูดรายละเอียดแบบนี้จะช่วยได้นะครับ เบื้องหลังของการคัดเลือก behind the scenes มันทำอะไรเอามาให้ดู เนี่ยพวกนี้ก็คือเป็นการที่เราออกมาชี้แจงโดยที่เราไม่แก้ตัวครับนะ มันจะดีแบบนี้นี่แหละนะฮะ ทีนี้สำหรับคนอื่นที่ฟังเรื่องราวเรื่องนี้อยู่แล้วเอาอารมณ์ของตัวเองลงไปเล่นไปด่าคนโน้นคนนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสม เพราะว่าสักวันปัญหาพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณก็ได้ มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องของการพากย์หรอกครับ คุณก็อาจจะเจอปัญหาใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิต แล้ววิธีในการแก้ปัญหา crisis management ของคุณเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นี่แหละ คุณทำยังไงอะในเมื่อคุณรู้ตัวว่าผิด ถ้าคุณรู้ตัวว่าผิด อย่าแถ ให้อธิบายไปตามจริงอย่างความจริงใจคนพร้อมจะให้อภัย ถ้าคุณไม่รู้ตัวว่าผิด แต่คนข้างนอกบอกว่าคุณผิดหมดเลย คุณต้องยอมรับ มันต้องมีอะไรสักอย่างคนนอกทุกคนเขาถึงบอกแบบนั้น ยอมรับแล้วไปทำอะไร ยอมรับแล้วเอาไปพัฒนา ไม่ใช่ยอมรับแล้วเอาไปรู้สึก โอ้ เรานี่แย่จังเลยเนาะ ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง ถ้าแบบนี้มันจะไม่พัฒนานะครับ แล้วมันจะเศร้า มันจะเครียดซะเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรื่องราวนี้ไม่ได้ถูกการแก้ไขอย่างดีนะครับ ต่อไปวงการการพากย์ไทยเนี่ยมีปัญหาแน่ๆ ทำไมรู้ไหมฮะ นักพากย์ใหม่ๆที่จะเข้ามาก็ไม่อยากเข้าแล้ว เพราะกลัวแล้วจะกลัวทำแล้วเป็นแบบนี้เดี๋ยวโดนทัวร์ลงอีกนะครับ นักพากย์เก่าก็ยังอยู่ นักพากย์ใหม่ก็ไม่อยากจะเข้ามาวงการนี้เพราะมันเละเทะแล้วก็ไม่เอาแล้วเว้ยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ยิ่งเป็นการปิดโอกาสนักพากย์ใหม่เข้าไปใหญ่ คนที่เป็นนักพากย์ใหม่ที่ดีๆเนี่ยอาจจะมีจริงๆนะ แต่ว่าหนังหลังจากหนังฟอร์มนี้ไปอ่ะ ถ้าเกิดเรียนรู้ผิดทางก็จะบอกว่าโอเคหนังเรื่องหน้าเราเอานักพากย์อาชีพแล้วกันคนเดิมนั่นแหละ สมมุตินะมันมีดาวรุ่งนักพากย์คนใหม่มา แล้วคนพวกนี้คิดว่าเฮ้ยอย่าเลยคนนี้ไม่ต้อง เอานักพากย์คนเก่า save ตัวเองไม่โดนด่า ก็จะเป็นการปิดโอกาสนักพากย์ไทยมือใหม่ หายไปเลยนะต่อไปวงการนักพากย์มันเป็นไงไม่รู้นะครับการตั้งสมาคม เรื่องเกี่ยวข้องการพากย์เสียงขึ้นมาตั้งโรงเรียนสอนตั้งโค้ชอะไรพวกนี้อาจจะมีส่วนที่มีความจำเป็นเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเหมือนกับสมาคมทั่วๆไปที่เอามาเป็นสมาคมวิชาชีพพวกนี้นะครับ นะฮะ ดังนั้นสำหรับพวกเราที่ฟังโดยทั่วๆไปเราก็รู้ข้อมูลคร่าวๆแบบนี้นี่แหละนะครับแล้วถ้าเราไปปรับใช้กับตัวเองก็คือถ้าเมื่อไหร่เกิดเรื่องคุณยอมรับนะครับคุณต้องมี growth mindset คุณต้องออกมารีบพูดชี้แจงชี้แจงนะครับไม่ใช่แก้ตัวชี้แจงให้เร็ว ยิ่งเร็วยิ่งดีคุณไม่จำเป็นต้องชี้แจงให้มัน perfect ทุกขั้นทุกตอนแต่คุณจะต้องออกมาชี้แจง อย่างรวดเร็วเพราะมันแสดงถึงความจริงใจของคุณในการน้อมรับปัญหาเพื่อที่จะพัฒนาและแก้ไขในอนาคตนะครับ โอเควันนี้ผมก็ออกมาเล่าเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายนะครับคุณเอมด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็ขอให้ผ่านเรื่องราวเรื่องนี้ไปให้ได้นะฮะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับขอให้เป็นตัวละคร Superman ในแบบที่ตัวเอง ทำให้ได้นะครับอ่ะวันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็คอมเมนต์มานะฮะคอมเมนต์ด้วยความสุภาพเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่สุภาพผมเนี่ยแหละจะเป็น Superman ที่จะอัดคอมเมนต์พวกนั้นให้หายไปจากช่องของผมเองนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ